ทราบว่าขณะนี้คำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ได้ออกมาแล้วเรื่องของการสวมใส่แมส หน้ากากอนามัยในขณะที่ท่านออกจากนอกตัวอาคารสำนักงานบ้านเรือนต่างๆครับ ตลอดเวลาที่ท่านอยู่ภายนอกนะครับ ให้ท่านสวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับและในขณะที่ท่านอยู่นอกอาคารสถานที่จะเป็นสถานที่ใดก็ตามนะครับขอให้ท่านใส่แมสด้วยด้วยนะครับอันนี้เป็นคำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้ให้ออกมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรได้รับทราบและช่วยกันประชาสัมพันธ์กันต่อไปด้วยนะครับว่าทุกครั้งนะฮะที่ท่านออกจากตัวอาคารสำนักงานบ้านเรือนนะครับท่านจะไปอยู่ที่แห่งหนใดก็ตามถนนทุกเส้นทางหรือจุดที่เสี่ยงหรือจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับในการรวมกลุ่มในการพบปะสังสรรค์หรือพูดคุยกันนะครับท่าน สวมใส่แมสทั้งทุกๆคนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้หลีกเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็กราบขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่สวมใส่กันอยู่แล้วและก็ท่านที่ยังไม่สวมใส่คิดว่าคงจะนำมาสวมใส่กันนะครับแต่ว่าในขณะนี้ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะครับทำทุกอย่างนะฮะและคำสั่งมาล่าสุดนี้ก็ให้มาช่วยกันป้องกันปราบปรามเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับขอบคุณสำหรับท่านขอบคุณครับ ชนินทร์ ณรงค์น้อยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร ให้ชุดชมส สภ.เมืองชุมพรครับออกประชาสัมพันธ์สำหรับการป้องกัน ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือแมสและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สำหรับทุกท่านที่ออกปฏิบัติงานหรือไปทำงานข้างนอกนะครับ เมื่อกลับเข้ามาสู่อาคารบ้านเรือนแล้วนะครับก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะขอให้ท่านล้างมือก่อนนะครับและก็อย่าลืมครับ การป้องกันที่ดีนั่นคือการสวมใส่แมสนะครับตลอดเวลาในขณะที่ท่านออกนอกตัวอาคารครับ ขณะนี้เป็นคำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ เรื่องมาตรการการป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ออกจากบ้าน ทุกครั้ง จะต้องสวมใส่แมสไว้ตลอดเวลา จนกว่าจะกลับเข้าไปสู่บ้านก่อนเข้าบ้านนั้นต้องล้างมือนะครับด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่นะครับพร้อมกันนั้นต้องทำความสะอาดเสื้อผ้าอาคารบ้านพักตลอดเวลานะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรได้ออกมาประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและเป็นนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับว่าทุกครั้งที่ท่านออกจากบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลตำบลใดนะครับท่านจะไปที่ใดที่ใดนะครับ ต้องสวมใส่แมสตลอดเวลานะครับนี่เป็นมาตรการของจังหวัดชุมพรที่เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันต้นไปนะครับนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันด้วยนะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ มาตรฐานการป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งตอนนี้เริ่มที่จะจริงจังขึ้นนะครับหลังจากที่เรา เราได้มีการประชาสัมพันธ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ออกมาปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับว่า ก่อนที่จะออกจากบ้านนะฮะให้ระลึกนึกถึงอยู่เสมอว่าเราจะต้องกลับบ้านด้วยความปลอดภัยเพราะที่บ้านของเรานั้นมีบุคคลต่างๆอยู่ในบ้านเป็นจำนวนมากนะครับ ทุกครั้งทุกที่ทุกเวลาที่ท่านอยู่นอกอาคารนะครับ ทุกครั้งทุกที่ทุกเวลาที่ท่านอยู่นอกอาคารอย่าลืมครับต้องสวมใส่ หน้ากากอนามัยหรือแมสเพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า และการเข้าสู่ตลาด